สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Tangkwa travel the world อีกเช่นเคยนะคะ เห็นอยู่ในชุดเดิมเนี่ย ถ่ายคลิปในวันเดียวกันนะ ไม่ได้ซักแห้งแต่อย่างใดนะคะ เผื่อมีใครจำได้เนาะ โอเค ต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราบินมาไกลกันถึงเม็กซิโกนะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้คือเกาะตุ๊กตาผีเม็กซิโกค่ะ ตั้งอยู่ที่คลองโซชิมิลโกนะคะ เช่นเคย ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ และที่สำคัญถ้ามีเสียงรถแทรกบางช่วงก็ขออภัยอีกเช่นเคย มา เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะคะ แต่ว่าบอกก่อนว่ามันมีปัญหานิดนึงอะ คือไม่มี Street View ที่เราจะสามารถลงไปแบบแบบเสมือนได้อะนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ รูปภาพประกอบด้านล่างตรงนี้ ระหว่างที่ดูรูปภาพนะคะ ก็ฟังที่มาตำนานของที่นี่ไปเรื่อยๆด้วยแล้วกันเนาะ โอเค นี่อย่างที่เห็นเลยนะคะ สำหรับสถานที่แห่งนี้อยู่ทางตอนใต้ของเม็กซิโกซิตี้ค่ะ มีตุ๊กตาหน้าตาแปลกประหลาดมากมายห้อยอยู่ตามต้นไม้นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่บนต้นไม้เนาะ ซึ่งที่มาของเขานะคะ ก็มีเรื่องเล่าว่า ดอน จูเลียส ซานตาน่านะคะ ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยเช่นเคยนะคะ เขาเป็นนักพรตหรือเป็นฤาษีที่ เป็นผู้ละทิ้งทางโลกแล้วนะคะ ได้เดินทางมาอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้เนี่ยนานถึง ห้าสิบ ปี อุ้ยภาพนี้หล่อเนาะ ตัวนี้หล่อนะ นานมากๆเลยนะคะ และเขาเนี่ยก็ได้เขียนตำนานซึ่งบันทึกเอาไว้นะคะ ว่า มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้จมน้ำเสียชีวิต ในคลองแห่งเนี้ยอ่า โดยเขาพยายามที่จะหาร่างเธอขึ้นมาเพื่อประกอบทำพิธีทางศาสนา แต่หาอย่างไรก็หาไม่พบนะคะ จนมาถึงฤดูที่ น้ำมันแล้งอ่ะ อ่า คลองแห้งสนิทไม่มีน้ำเลยนะคะ เขาก็กลับมาหาร่างของเด็กหญิงอีกครั้งหนึ่ง แต่กลับพบเพียงตุ๊กตาน่ากลัวหนึ่งตัวที่ก้นบ่อนะคะ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงแหละ เขาจึงได้นำตุ๊กตาตัวนี้ กลับมาที่บ้านและแขวนไว้บนต้นไม้ โดยเขาเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้คือเด็กหญิงที่เสียชีวิตคนดังกล่าวนะคะ เพราะตั้งแต่เจอมาเนี่ยก็มักจะได้ยินเสียงร้อง หรือเสียงเด็กร้องไห้ร้องเพลงต่างๆนะ ทำให้เขาเนี่ยเกิดความหลอนความกลัวขึ้นในใจนะคะ จึงได้นำตุ๊กตาตัวอื่นเนี่ยมาไว้บนเกาะเพิ่ม อ่า โดยแขวนมันไว้ตามต้นไม้ทุกต้น เพื่อให้วิญญาณของเด็กหญิงไม่เหงาและสงบลง แต่ว่าเขาก็กลับคิดผิดอย่างมหันต์นะคะ เพราะว่าในคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง นะ ดอนจูเลียตก็เสียชีวิตลงอย่างปริศนาสภาพคือร่างนอนคว่ำ อ่า คว่ำหน้าในน้ำคลองแห่งเดียวกันนั่นแหละนะคะ ซึ่งชาวบ้านที่มาหาปลาบริเวณเกาะเนี่ย ก็มักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวน เหมือนมีวิญญาณนับร้อยที่สิงสู่อยู่ในตุ๊กตาเหล่านั้นนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีคนในพื้นที่เปิดเผยด้วยนะคะว่าเขาเนี่ย พบตุ๊กตาบนเกาะหันศีรษะได้ อ่า ลืมตาได้ บางทีตกปลาขึ้นมาก็กลายเป็นได้ตุ๊กตาขึ้นมาซะงั้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ แบบหลอนตามสเต็ปเหมือนในหนังผีเลยอะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าใครคิดจะไปเที่ยวเนี่ย เออ ปัจจุบันนี้คือเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับใครที่แบบชอบอะไรลี้ลับ อย่าได้เก็บตุ๊กตามาเป็นที่ระลึกสักตัวหนึ่งอย่างเด็ดขาดนะคะ อ่ะ อันนี้ก็แบบเป็นเหมือนคำเตือนหยอกล้อนะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ควรเก็บมานะ เพราะว่า บางทีเนี่ย มันอาจจะทำให้เรา เจออะไรที่มันแปลกๆก็ได้นะ ซึ่งก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ แต่ที่แน่ๆถ้าเป็นตัวพี่เอง ไม่กล้าเอามาอย่างแน่นอนค่ะ อ่า เพราะว่าหน้าตาแต่ละตัวนี่ก็แบบ มุ้งมิ้งเกินไปอ่ะ <laughs> เออ มุ้งมิ้งจนแบบอาจจะเอามาฝันร้ายได้ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะ แล้วก็ช่วยกันลุ้นให้ผ่านกฎนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ยอดชั่วโมงแล้ว และถ้าอยาก support เช่นเคยค่ะ ก็ติดตามและกระดิ่งช่องเอาไว้เลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Tangkwa travel the world คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย